สวัสดีครับ วันนี้ผมขุนสยามพามูจะพาท่านไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับ และได้สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่สาม รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก ได้ปฏิสังขรณ์นะครับ และได้อัญเชิญหลวงพ่อสดนะครับ จันทสโลมาจำวัดที่นี่นะครับ และก็มีเจดีย์รัชมงคลนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าภายในเจดีย์นี้มีความสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ผมพาท่านมากราบรูปเหมือนหลวงพ่อสดนะครับ และและผมก็จะพาท่านนะครับมากราบนะครับ พระมหาเจดีย์รัชมงคลนะครับ ซึ่งทำด้วยมือนะครับ เป็นแก้วนะครับ และในพระมหาเจดีย์จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ มากราบขอพรและมาเดินเวียนเทียนได้เพื่อเสริมความมงคลให้แก่ดวงชะตาตัวเองนะครับ ภายในนี้วิจิตรศิลป์มากครับ ระหว่างกรุงรัตนโกสินทร์กับทางล้านนานะครับ ผสมผสานกันในทางที่ดูสวยงามนะครับ คนญี่ปุ่นและคนต่างชาติส่วนใหญ่จะมาขอพรที่ตรงนี้กันนะครับ และตรงนี้จุดหนึ่งครับที่เป็นกระดานครูที่หลวงพ่อสดท่านเคยสอนวิชาธรรมกายให้แก่ลูกศิษย์นะครับ อายุร่วมร้อยกว่าปีนะครับ ก็มาศึกษามาดูได้นะ องค์นี้เป็นพระพุทธธรรมกายนะครับ มาขอพร มาไหว้พระนะครับ ได้ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยขุนสยามพามู สวัสดีครับ